ในวันนี้ช่อง Drive X ของเราจะพาทุกคนไปสัมผัสรถสปอร์ตที่หลายคนรอคอยมานานที่สุดคันหนึ่ง รถที่เป็นตำนานของสายโรตารี่และเป็นชื่อที่แฟน Mazda ทั่วโลกเฝ้ารอให้กลับมาอย่างสมบูรณ์แบบ และในที่สุดวันนี้มันก็เกิดขึ้นจริงกับ Mazda RX-9 ปี 2026 รุ่นใหม่ล่าสุดรถสปอร์ตรหัส RX ที่ขึ้นชื่อเรื่องความดุดันเสียงเครื่องยนต์ที่เป็นเอกลักษณ์ และการขับขี่ที่ไม่เหมือนใคร และคราวนี้ Mazda ยกระดับเทคโนโลยีงานดีไซน์และสมรรถนะขึ้นไปอีกขั้นจนกลายเป็นหนึ่งในรถสปอร์ตที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ ก่อนอื่นมาดูดีไซน์ภายนอกของ RX-9 กันก่อน และผมต้องบอกเลยว่าแค่เห็นครั้งแรกก็รู้ทันทีว่านี่คือ Mazda ในสไตล์ใหม่ที่ผสมผสานความสวยงามของโคโดดีไซน์เข้ากับสัดส่วนของรถสปอร์ตระดับไฮเอนด์ตัวรถเตี้ยกว้างเส้นสายสะอาดแต่เฉียบคมกระจังหน้าแบบใหม่ที่ลดขนาดลงเพื่อรับการไหลเวียนของอากาศที่ดีขึ้น พร้อมไฟหน้าเลดแบบ Adaptive ที่ดีไซน์บางเฉียบให้ความรู้สึกโหดแต่หรูอย่างลงตัว กันชนหน้ามีช่องดักลมทรงใหญ่เพื่อช่วยระบายความร้อนของระบบโรตารี่ไฮบริดใหม่ทำให้ด้านหน้าดูดุดันเหมือนรถซูเปอร์คาร์ยุคปัจจุบัน ด้านข้างของตัวรถยังคงความเป็นคูเป้ 2 ประตูแบบสปอร์ตล้วนๆ กระจกบานเล็กเส้นหลังคาลาดลงแบบ fastback ซุ้มล้อทั้งหน้าและหลังใหญ่ขึ้นเพื่อรองรับล้อขนาด 20 นิ้วพร้อมยางสมรรถนะสูงส่วนท้ายของรถถือว่าเป็นจุดที่หลายคนพูดถึงมากที่สุด เพราะ Mazda เลือกใช้ดีไซน์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก RX-7 โดยมีไฟท้ายทรงกลมคู่ซ้อนกันด้านละ 2 ดวง บวกกับ diffuser ขนาดใหญ่และปลายท่อไอเสียคู่ที่จัดวางสมมาตรทำให้ด้านท้ายดูดิบและเร้าใจทุกครั้งที่มอง ระบบแอโรไดนามิกของ RX-9 ก็ถูกออกแบบใหม่ทั้งหมดฝากระโปรงหน้าใช้ช่องรีดอากาศแบบ Active Vent ที่ปรับเปิดปิดได้ตามความร้อนของเครื่องยนต์ สปอยเลอร์หลังเป็นแบบ Active Aero ที่จะยกตัวขึ้นอัตโนมัติเมื่อใช้ความเร็วสูง เพิ่มแรงกดให้รถเกาะสนามมากขึ้น เหมาะทั้งสำหรับการใช้งานบนถนนจริงและในสนามแข่ง มาดูในส่วนของเครื่องยนต์ที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุด ใน 2026 Mazda RX-9 เลือกใช้เครื่องยนต์โรตารี่รุ่นใหม่ล่าสุดชื่อว่า Rotary Skyactiv R Hybrid ความจุ 1.6 ลิตรแบบ 3 โรเตอร์ผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงทำให้ได้พละกำลังรวมประมาณ 450 แรงม้าพร้อมแรงบิดสูงที่ตอบสนองทันทีที่กดคันเร่ง จุดเด่นคือความลื่นไหลของรอบเครื่องแบบโรตารี่ที่ไม่มีใครเหมือน แต่คราวนี้ Mazda ปรับปรุงให้ทนทานประหยัดและปล่อยมลพิษต่ำกว่าเดิมมาก เสียงของเครื่องยนต์โรตารี่ใน RX-9 ยังคงเอกลักษณ์ไว้ครบถ้วนเสียงหวานปลายหอนแบบเฉียบคมแต่มีเทคโนโลยี Active Sound ให้เลือกปรับระดับเสียงในห้องโดยสารได้ด้วย จะให้ดุดันหรือจะให้เรียบหรูก็เลือกได้ตามโหมดการขับขี่ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ 8 สปีดแบบ Dual Clutch พร้อม Paddle Shift ที่ตอบสนองไวมากเวลาเปลี่ยนเกียร์ให้ความรู้สึกต่อเนื่องและดึงหลังติดเบาะในรอบสูงได้อย่างยอดเยี่ยม ระบบขับเคลื่อนเป็นล้อหลังตามแบบฉบับรถสปอร์ตแท้ๆทำให้ควบคุมง่ายและบาลานซ์ของตัวรถดีมาก โดยเฉพาะเวลาพารถเข้าโค้งเร็วๆ จะสัมผัสได้ถึงการกระจายน้ำหนักที่ออกแบบมาอย่างลงตัว ช่วงล่างของ RX-9 เป็นแบบ Adaptive Suspension ปรับอัตโนมัติตามสภาพถนนและสไตล์การขับของผู้ขับ ช่วงความเร็วต่ำให้ความนุ่มกำลังดี ไม่แข็งจนเกินไปแต่เมื่อปรับโหมดสปอร์ตหรือ track ช่วงล่างจะหนึบขึ้นแบบรู้สึกได้ทันที ทำให้พวงมาลัยคมขึ้นและการเกาะถนนดีขึ้นอย่างชัดเจน ภายในห้องโดยสารของ RX-9 ก็โดดเด่นไม่แพ้ภายนอกการจัดวางแบบคนขับเป็นศูนย์กลางทั้งหมด เบาะ bucket seat แบบสปอร์ตหุ้มหนังอัลกันตาราให้ความกระชับเวลาขับเร็วคอนโซลเป็นแบบมินิมอลใช้ปุ่มจริงเพียงไม่กี่ปุ่มที่เหลือควบคุมผ่านหน้าจอทัชสกรีนขนาด 12.3 นิ้วพร้อมระบบ Mazda Connect เวอร์ชันใหม่และระบบเสียง Bose รอบทิศทาง 12 ลำโพง หน้าปัดเป็นดิจิตอลคลัสเตอร์แบบเต็มจอแสดงข้อมูลทั้งรอบเครื่อง เส้นแรงม้าแรงบิดและโหมดขับขี่ต่างๆ ที่ออกแบบให้ดูสปอร์ตและชัดเจนแม้ขับด้วยความเร็วสูง พวงมาลัยเป็นแบบสปอร์ต 3 ก้านพร้อมปุ่มควบคุมฟังก์ชันหลักทั้งหมด ในส่วนของระบบความปลอดภัย RX-9 มาพร้อม i-Active Sense รุ่นล่าสุด เช่นระบบเตือนมุมอับระบบเบรกอัตโนมัติแบบตรวจจับคนเดินเท้า ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน และระบบช่วยควบคุมรถในโค้งด้วย AI ในด้านการขับขี่จริง RX-9 ให้ feel ของรถสปอร์ตแท้ๆที่ดึงจิตวิญญาณการขับออกมาทันทีที่คุณนั่งหลังพวงมาลัย คันเร่งตอบไวพวงมาลัยคมและตัวรถ balance สุดๆ ด้วยการวางเครื่องแบบกึ่งกลางลำหน้า ทำให้น้ำหนักการเข้าโค้งยอดเยี่ยมมาก แม้จะเป็นรถโรตารี่แบบไฮบริดแต่ feeling ของรถสปอร์ตดั้งเดิมไม่ได้หายไปเลย กลับรู้สึกสนุกขึ้นเพราะแรงดึงจากมอเตอร์ไฟฟ้าที่มาเสริมในรอบต้นและกลาง การเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ในเวลาประมาณ 3.5 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถระดับนี้ และยังทำความเร็วสูงสุดได้มากกว่า 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบเบรกแบบคาร์บอนเซรามิกช่วยให้มั่นใจเวลาใช้ความเร็วสูง และยังทนต่อความร้อนในการเบรกซ้ำๆในสนามแข่งได้ดี ถ้าพูดถึงความคุ้มค่า Mazda RX-9 2026 ถือว่าเป็นรถสปอร์ตที่ให้สมรรถนะระดับซูเปอร์คาร์ แต่ราคายังจับต้องได้มากกว่าคู่แข่งโดยตรงคือ Toyota Supra GR Nissan Z Nismo และ BMW M2 แต่ RX-9 แตกต่างด้วยเทคโนโลยีโรตารี่ไฮบริดที่ไม่มีใครเหมือน ความเบาความ balance และความรู้สึกแบบซูมซูมที่ Mazda ยังคงรักษาไว้อย่างเหนียวแน่น สำหรับใครที่เป็นแฟนรถสปอร์ตญี่ปุ่น หรือแฟน Mazda โดยเฉพาะสาย RX ที่ชอบความลื่นไหลพลังและเสียงของโรตารี่รถคันนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างทั้งดีไซน์ที่ดุดันเครื่องยนต์ที่เป็นตำนานที่กลับมาในเวอร์ชั่นประหยัดและแรงกว่าเดิม ภายในที่ล้ำสมัยและระบบขับขี่ที่ทำให้รถคันนี้สนุกทุกครั้งที่พาออกถนน ในภาพรวม 2026 Mazda RX-9 เป็นหนึ่งในรถสปอร์ตที่สมบูรณ์แบบที่สุดของ Mazda ในยุคใหม่ทั้งความสวยความแรงเทคโนโลยีและความพิเศษของโรตารี่ที่ถูกพัฒนาให้ทันสมัยและทนทานมากขึ้น ถือเป็นการกลับมาที่สมศักดิ์ศรีและพิสูจน์ว่า Mazda ยังมุ่งมั่นในเส้นทางของรถสปอร์ตที่แตกต่างจากค่ายอื่นๆ อย่างแท้จริงใครที่กำลังมองหารถสปอร์ตที่ทั้งหล่อ แรงและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว RX-9 คันนี้คือคำตอบที่ไม่ควรพลาด